สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันในเกมนี่เลยค่ะของเรานะคะแต่เราก็เลยมาเนี่ย นี่นะคะเราอยู่เกมของเราเนี่ยนะคะวันนี้เราเล่นเกมไปหมดเลยนะคะเพราะว่าเราชอบไปเล่นเกม สติกินนะคะชิแกน เล่นเกมนี้ดีกว่าค่ะทุกคนนี่ ไปกันเลย โอ้มามิกาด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 า ปวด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  เอาสั่งอันนี้ก็แล้วกันค่ะโอ้ยได้ตังค์ด้วย ไอ้ ชนะ ได้ละ เรื่องอันนี้ก็แล้วกันค่ะ ไปกันเลย สีฟ้าสีฟ้าโอ้โหกระโดดแรงมาก โอเค โอเค เอ้ยเป็นแฟนเป้า นี่ เย่เย่เย่ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ ใครบอกก็ชมเลยนะ สั่ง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 และสั่ง สั่งสั่ง สีฟ้าเอ่ย จบแล้วนะคะทุกคนเย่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 ต้องชนะแน่นอน ลุยเลยลุยเลยอ่ะลุยเลย ลุยเลยลุยเลยเราชนะเราชนะชนะนะคะ ชนะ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 ดิชนะดิชนะดิเอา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 ดิอ่ะ ชนะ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 ต้องชนะนะคะเราต้องอดทนเราแพ้เราต้องอดทนเราต้องไปเล่นนะคะเราต้องแบบชนะเราต้องอดทนชนะให้ได้เราต้องชนะเราหรือแพ้เราหรืออะไรเราอยากแพ้ เสียดายตาสีชมพูดิ เย้นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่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  โอเคแพ้นะคะไม่ชนะไม่เป็นไรนะคะทุกคน เฮ้ยกระโดดสูงมาก เย้ โห พอเราชนะดูดิ อ๋อพอเรากระโดดเราได้อย่างนี้มานะคะ นี่ดีมาเดี๋ยวไหมคะคีคีคีแล้ว แล้ว เย้ ต้องชนะต้องชนะ สีแดง ไม่เห็นเลย ไป อ๋อถึงว่าข้างบนนั้นนะ
มันจะจบเกมหรือยังอะคะ
ยังค่ะ ถ้าจบแล้วก็จบไปเลยนะ คลิปนี้มีเรื่อง3อันนะคะ นี่ว้าวสีนี่เหรอ ชนะแน่นอน นะคะต้องชนะแน่นอนสีเหลือง เกือบแล้วนะคะทุกคน สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า ชนะทุกคน ชนะทุกคน
ชนะแล้วก็จบคลิปแล้วใช่ไหมคะ
ชนะถ้าชนะเล่นเกมอื่นค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย บ๊ายบาย